สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับเป็นประเด็นที่ผมจะต้องตามหาคำตอบ ในสื่อหน้าสื่อต่างๆนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเรื่องราวของการเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ยังคงมีความเชื่อมั่นว่า ลิเวอร์พูลจะได้ถูกกลุ่มในทุนใหม่ เป็นกลุ่มกาตาร์ ผมค่อนข้างมั่นใจนะที่จะได้คนที่มีเงินนะครับมาเทคโอเวอร์สโมสร แต่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใคร ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่อยู่ backup ทางการเงินนะครับ เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ค่อยได้ทำข่าวให้นะครับภายในสโมสรเนี่ยจะมีเรื่องราวอยู่ไม่มากนะครับแต่วันนี้มีบทความอยู่ชิ้นนึงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับก็ใกล้ที่จะปิดดีลแล้วเหมือนกันนะครับเรื่องราวของสเปอร์เนี่ย เปโดปอโรนะครับก็สัปดาห์หน้าน่าจะจบนะครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทำให้เมื่อช่วงเย็นนะแต่ค่ำคืนนี้นะครับ มาโครอยส์ มีโอกาสนะเซ็นฟรีนะครับมีหลายเรื่องมากที่เปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องราวของเชลซี ไม่หยุดเสริมนะเชลซีจะใช้เงินอีก100ล้านยูโร นะครับ ปิดดีลโมเสสไกรเซโดโอ้โห ผมว่าเชลซีเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลดีลของทรอสซาโดนปฏิเสธในเบื้องต้นนะแต่ว่าผมยังไม่โฟกัสรายละเอียดมาก อาร์เซนอลเป็นข่าวกับหลายคนรวมถึงลาฟินยาด้วยนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของเป๊ป กาดิโอล่านะครับเป๊ป กาดิโอล่านะครับ ผู้จัดการทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ต้องการคือจะสั่งให้ฮาลันเนี่ย ยิงประตูเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากที่ฮาลันนะครับ ในเกมที่เจอกับแมนยูเนี่ยได้เจอบอลแค่19 ครั้งนะครับโดนเขาเรียกว่าโดนทำลายเกมนะครับเนี่ยครับการตัดบอลไงทีนี้ประเด็นคือเป๊ป กาดิโอล่านะครับได้ออกมาพูดถึง ตอนนี้นะครับฮาลันเองเนี่ย คือเขาไม่สามารถยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับเหมือนกับช่วงเวลาที่มาตรฐานก่อนฟุตบอลโลกที่เขาสูงมากเลยนะ แต่ตอนนี้นะครับมันคือเอาง่ายมาตรฐานเขาตอนนี้27เกมเนี่ยยิงไป21ลูก โอ้มันก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมากระตุ้นให้เอลลี่ฮาลันเนี่ย ระเบิดพลังออกมานะครับระเบิดพลังออกมาเพื่อยิงประตูให้ได้มากกว่าเดิมนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริงๆแล้วที่สนามซ้อมอ่ะเป๊ปก็รู้นะครับว่าฮาลันในเก่งกาจขนาดไหนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับความจริงเนี่ยที่เป๊ปอ่ะลองเอาบทสัมภาษณ์ฟังดูนะ เป๊ปเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลงานในเกมเนี่ย มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้คือฮาลันเนี่ยเป็นศูนย์หน้าระดับโลกแต่โอกาสที่เขาคือเขาถูกทำลายโอกาสการยิงประตู นี่คือความหมายของเป๊ปนะครับก็อยากจะให้ฮาลันเนี่ย มีโอกาสยิงประตูมากขึ้นนะครับก็รอดูกันนะครับเป็นบทความมันยาวนะแต่ผมสรุปให้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่2นะครับเป็นเรื่องราวของโมเสสไกรเซโดกับสโมสรเชลซีนะครับก็ตอนนี้นะครับน่าจะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าในท็อตโบลี่นะครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอนะครับ100ล้านยูโรในการเซ็นสัญญากับโมเสสไกรเซโดของไบรตันนะครับ ทีนี้ ประเด็นคือไบรตันเนี่ยตั้งค่าตัวโมเสสไกรเซโดไว้100ล้านยูโรจริงๆนะครับคือเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ย ในท็อตโบลี่นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะว่า สโมสรเชลซีเนี่ยยังไม่หยุดเสริมนะครับและอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญก็คือเชลซีมีแผนที่จะ ขายราฮิมสเตอร์ลิงอยู่ด้วยนะครับทีนี้ผมจะมาโฟกัสที่ดีลที่เชลซีจะเซ็น เนี่ยประเด็นคือโมเสสไกรเซโดเป็นนักเตะรายต่อไป ต่อจากมิคไฮโดโมริต นะครับมิคไฮโดโมริตนะครับคือ คนที่มาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเดวิดเดโทรโฟฟาน่าแล้วก็บาดีชิลเนี่ยรวมถึงการยืมตัวจาเฟเล็กมาเนี่ยกลายเป็นเชลซีเนี่ยเซ็นมาเนี่ยแทบจะแทนตำแหน่งกันนักเตะที่เจ็บแทบทุกตำแหน่งเลยเชลซีน่าจะมีนักเตะเจ็บประมาณ10คน 10 คนอย่างต่ำนะครับก็ตอนนี้นะครับดีลต่อไปเหรอ ก็คือโมเสสไกรเซโด100ล้านยูโรอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะในขณะที่ไบรตันจะรับข้อเสนอแน่นอนนะครับ และที่สำคัญก็คือหลังจากนี้นะครับ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า แน่นอนนายท็อตบูรี่นะครับจะดำเนินการเสริมทัพนักเตะ ตามที่เขาต้องการนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเกรแฮม พอตเตอร์หลังจากนี้นะจะต้องปรับจูนทีมเองนะครับก็สรุปนะครับ100ล้านยูโรถัดไป จะเป็นดีลของโมเสสไกรเซโดกับเชลซีรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับก็ จริงๆแล้วผมจะบอกว่ามิคาเอล มูริชนะครับต้องการมาอาร์เซนอลจริง ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมจะอธิบายให้แฟนอาร์เซนอลฟังว่า ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับบทความนี้มาจากไซมอนโจนส์นะครับได้เขียนรายงานใน The Atlantic ไว้ว่า อาร์เซนอลเนี่ยมีดีลที่จะเลือกหลายดีลมากหนึ่งในนั้นก็คือตัวของ มิคาเอล มูริชนะครับที่ติดตามมานานมากสุดท้ายเชลซีได้ไป88ล้านปอนด์หรือ100ล้านยูโรยังมีบวกส่วนเสริมด้วยนะ ทีนี้อาร์เซนอลทำไมถึงไม่เซ็นสัญญากับมิคาเอล มูริชเพราะว่ามันเหมือนกับการแข่งราคานะครับ อาร์เซนอลเองเนี่ยมีดีลที่เขาจะต้องใช้เงินแบบสมเหตุสมผลเขาจะไม่แข่งราคาแน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้นะครับ อาร์เซนอลสนใจลาฟินยา ทีนี้ประเด็นคือตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยยังไงก็ต้องประสบปัญหากันคือเขาเซ็นสัญญากับลาฟินยามา ล่าสุดแต่ว่าอาจจะต้องขายลาฟินยาออกไปเพราะอะไรเพราะค่าเหนื่อยมันเพิ่มขึ้น รวมถึงกฎลาลิก้าเนี่ยซึ่งตอนนี้นะ สโมสรบาร์เซโลนาผิดกฎลาลิก้ามา2ครั้งแล้วนะ ครั้งที่3ไม่รู้ว่าบาร์เซโลนาจะเจอโทษอะไรอ่ะ แต่อย่างไรก็ตาม การขายราฟินยาให้กับอาร์เซนอล ตัวของอะไรนะบาร์เซโลนาตั้งค่าตัวไว้ที่88ล้านปอนด์อย่างต่ำนะครับก็โอ้โห ใครจะไปซื้อผมยังคิดอยู่เลยนะครับก็รอดูกันนะครับว่าอาร์เซนอลจะเอา เนี่ย ตัวของราฟินยาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเล่าอีกเรื่องนึงในขณะเดียวกันเนี่ยอาร์เซนอลมอง นักเตะกองหน้าหลายคนมากนะครับแต่ว่าเอาให้แบบว่าโฟกัสชัดเจนก่อนนะครับก็มองไปที่ราฟินยาแล้วตอนนี้นะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาโครอยส์กันนะครับเป็นประเด็นในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษนะครับถ้าเกิดผมไม่ลืมเอาขึ้นหน้าปกผมก็จะเอาขึ้นให้นะครับ ล่าสุดนะครับ สัญญาเขากำลังจะหมดในซัมเมอร์นี้ แต่ปรากฏว่าเอเย่นของมาโครอยส์ครับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เพื่อยื่นข้อเสนอ เซ็นฟรีมาโครอยส์ครับทีนี้ประเด็นคือมาโครอยส์อายุเท่าไหร่อ่ะตอนนี้และแมนยูจะเซ็นทำไม มาโครอยส์นะครับอายุ33ปี นะครับอายุ33ปีนะครับแล้วก็มีปัญหาการบาดเจ็บติดตัวด้วยทีนี้ถามว่าแมนยูจะไปเซ็นทำไมมาโครอยส์ครับเขาบอกว่า และข่าวจากเมลออนไลน์นะถ้าไปดูในเมลออนไลน์ก็ได้ในเหรียญนันติก็มีนะครับ มาโครอยส์เองเนี่ยมาดูเกมนะครับที่เจอกับแมนยูเจอกับแมนซิตี้นะครับและที่แน่ๆนะครับเขากำลังพูดถึงอนาคตในขณะเดียวกันข้อเสนอของมาโครอยส์มาจากสโมสรอานาเซอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ รอยส์เองเนี่ยยังไม่ตัดสินใจนะว่าจะเล่นลีกไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวของมาโครอยส์เนี่ย เคยสนใจ การเล่นในพรีเมียร์ลีก เคยเป็นข่าวกับแมนยูด้วย แต่วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความชัดเจนนะ แต่ถ้าเซ็นฟรีไม่แน่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับตลาดซัมเมอร์เนี่ยวันที่หมดสัญญาไงแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สโมสรเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับคือเลสเตอร์ต้องการเซ็นสัญญากับนิโคลัสกอนซาเลสนะครับซึ่งเป็นนักเตะของฟิออเรนติน่านะครับ คือประเด็นคือตอนนี้ เลสเตอร์เนี่ยจะยื่น30ล้านปอนด์เซ็นสัญญากับนิโก้กอนซาเลสนะครับส่วนในดีลของซอฟยานอาราบัตเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่า สโมสรเนี่ยจะยังไงต่อนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ฟิออบอกเลสเตอร์ไปแล้วนะว่า นิโคลัสกอนซาเลสเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายถึงจะมีเงิน30ล้านปอนด์ก็ไม่ขาย ดังนั้นนะครับเลสเตอร์ก็ต้องหาคนใหม่นะครับแต่ทีนี้ ประเด็นคือ กอนซาเลสค่าเหนื่อย 83,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย มากกว่าคนอื่นๆ ดูเหมือนว่าต้นสังกัดของเขานะครับอาจจะยอมคือเหมือนกับว่าไงอยากจะลดค่าจ้างเพดานเงินของนักเตะลงอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นนะครับเลสเตอร์สามารถเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ได้ นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการขายสโมสรลิเวอร์พูลนะครับนี่คือเหตุผลที่วันนี้ผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลมานะครับล่าสุดนะครับในกาตาร์นะครับก็ยืนยันแล้วนะครับจะซื้อลิเวอร์พูล 4,000 ล้านปอนด์จริงๆนะครับอุ้ยผมดีใจจังเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะความชัดเจนในการเซ็นสัญญากับเขาเรียกว่าอะไรนะ การลิเวอร์พูลจะได้กลุ่มลงทุนใหม่ 4,000 ล้านปอนด์เนี่ยแน่นอนครับโมฮัมเหม็ดซิส อาบานีอาคาบีนะครับก็เป็น นักข่าวชาวกาตาร์นะครับได้บอกนะครับว่า เขาเรียกว่ากลุ่มลงทุนเนี่ยนะครับผู้นำของซาอุดิอาระเบียหลายคนนะครับก็บอกว่าการ take สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย ยังไม่สามารถทำได้เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามความเชื่อมโยงนะครับกับกลุ่มกาตาร์ ประเด็นคือลิเวอร์พูลเนี่ยประกาศขายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนาะ และที่แน่ๆเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มกองทุนเนี่ยในให้ความสำคัญกับการดำเนินการธุรกิจของลิเวอร์พูลมากๆอย่างจริงจังแต่ข้อตกลงเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ใน Anfield Talk ก็มีนะ ก็คือเขาบอกว่ากลุ่มกาตาร์นี่แหละที่จะมาเป็นเจ้าของใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับก็ตามที่จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ เรียกทำมาเนี่ยแน่นอนเขาก็ทำอะไรดีได้เยอะนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ได้เยอะแยะมากมายนะก็นั่นก็หมายความว่าการเปลี่ยนถ่านนะครับการเปลี่ยนถ่ายเจ้าของสโมสรการทรัพย์ขายทรัพย์สินกำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้ารอดูกันนะครับผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ยังแบบ คือยอมรับได้หมดแหละนะครับว่าจะแพ้หรือชนะ ใครจะซื้อใครจะขายอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เดี๋ยวนะเรื่องราวของเมลฟิสเดปายกับ อะไรเนี่ยคัวอินคอเรียนะครับโจคินคอเรียนะครับล่าสุดนะครับการแลกตัวการทำธุรกิจระหว่างบาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานตอนนี้นะครับ ใกล้บรรลุข้อตกลงละนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะเมลฟิสเดปายเนี่ยอาจจะไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ มิลานก็จะส่งนะครับโจอาคินคอเรียเนี่ย ไปอยู่กับ ไงนะสลับตัวกันอะไรประมาณนี้นะก็เมลฟิสเดปายนี่ไฟเขียวให้ย้ายอยู่แล้วนะครับก็รอดูกันนะครับโจคิมคอเรียนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอานาเซอร์กันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของเคเรนาวาสครับก็ในสัปดาห์หน้านี้นะครับมันคือเดวิดออสปิน่าเนี่ยผู้รักษาประตูของอานาเซอร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับเคเรนาวาสเนี่ยอาจจะกลายเป็นทางเลือกของสโมสรอานาเซอร์ในการเซ็นสัญญากับเคเรนาวาสครับก็เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูของ ปารีสแซงต์แชร์แมงใช่ไหมฝีมือดีมากนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนกันนะครับก็วันนี้นะครับสโมสรนาโปลีนะครับประเมินค่าตัวของวิกเตอร์โอเซมเฮนไว้ที่140ล้านยูโรนะครับโอ้ยโหดมากคือตอนนี้เนี่ยโอเซมเฮนยังมีสมาธิอยู่กับนาโปลีนะครับแต่แล้วก็ตามนะครับตอนนี้นะนอกจากอาร์เซนอลนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ ทีมอื่นๆก็กำลังจับตามองโอเซมเฮนเหมือนกันนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราฮีมสเตอร์ลิงกันนะครับก็โอ้ยต้องไปแล้วมั้งเนี่ยเชลซีนะครับ พร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอนะครับในการที่สโมสรใดก็ตามนะครับจะเซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับแหล่งข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าดูเหมือนว่านะครับในท็อตบูรี่นะครับจะไม่ค่อยปลื้มราฮีมเท่าไหร่นะครับก็รอและติดตามมันต่อไปนะครับผมว่าอนาคตของราฮีมคือราฮีมยังไม่ได้เล่นฟุตบอลเก่งเหมือนเดิมละอะไรประมาณนี้นะแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกันนะครับล่าสุดนะครับแม็กซ์เอลเบิร์ตนะครับผู้อำนวยการไลป์ซิกออกมายืนยันนะครับว่าเอ็นคุนคูเนี่ย กำลังจะย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับก็ยืนยันนะครับก็มีการลงนามแล้ว 100% เงื่อนไขนักเตะก็รับแล้วนะครับก็แต่ว่าเอ็นคุนคูเนี่ยอาจจะถูกปล่อยให้ยืมตัวไปก่อนต้นสังกัดแท้จริงคือเชลซีไง คือดีลมันเสร็จละแต่จะให้ ไลป์ซิกยืมตัวไปก่อนนะครับจบฤดูกาลค่อยมาแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของดานิโลกันนะครับไปมาอาร์เซนอลไม่เซ็นเฉยเลยนะครับ ดานิโลคือใครอ่ะก็เป็นนักฟุตบอลนะครับชาวบราซิลเล่นตำแหน่งแบ็คขวาให้กับยูเวนตุสครับดานิโลนะ ทีมชาติบราซิลด้วยนะครับล่าสุดตอนนี้ก็คือ ดานิโลนะครับเขาจะเซ็นสัญญากับอะไรนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ20ล้านยูโรอ่ะว่ากันไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับวันนี้เรื่องราวของเซบาสเตียนเคลได้ออกมาพูดในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษไว้นะครับว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆนะครับจูดเบลลิงแฮมยังไม่มีความเคลื่อนไหว เราคุยกับจูดและครอบครัวของเขา ไม่มีการกดดันไม่มีข้อตกลงแน่นอนนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของยูซูฟามูโกโก้กันนะครับล่าสุดนะครับเซบาสเตียนเคลนะครับผู้อำนวยการของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เราได้ยื่นข้อเสนอสำคัญให้กับยูซูฟามูโกโก้แล้วแต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับตัวของมูโกโก้นะครับก็เขาให้สัมภาษณ์กับคิกเกอร์นะครับเราหวังว่าเขาจะยอมรับข้อเสนอนะเพราะว่าเดี๋ยวดอร์ทมุนด์จะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่านักเตะคนนี้กำลังจะหมดสัญญานั่นเองรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิลเลียมซาลิบ้ากันนะครับล่าสุดนะครับซาลิบ้ารู้งานทันทีนะครับเขาบอกว่าผมมีความสุขมากนะครับที่สโมสรอาร์เซนอลและก็สโมสรอื่นๆเนี่ยกำลังคุยกับตัวแทนของผมนะครับสิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือการโฟกัสฟุตบอลนั่นก็หมายความว่าซาลิบ้าต้องการต่อสัญญากับ เนี่ยครับ อาร์เซนอล พูดช้านิดนึงนะครับก็แจ้งข่าวดีกับแฟนอาร์เซนอลทราบนะครับคือซาลิบ้าก็เป็นหนึ่งใน key man นะครับคืออาร์เซนอลต้องการให้อยู่ต่อ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับวันนี้เจอร์เกนคล็อปก็ออกมาพูดนะครับว่า ผมมองไปข้างหน้า ไม่ใช่ว่าเราคิดอยู่กับเด็กๆนะครับที่จะมาเสริมทัพในอายุน้อยๆแต่เราต้องเดินไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับคือตอนนี้ภายใต้แรงกดดันทุกอย่างเนี่ย ผู้นำจะต้องออกมาช่วยกันความหมาย ก็คือทีมฟอร์มไม่ดีอะไรเงี้ยคนที่อยู่ที่เนี่ยในทีมต้องออกมาช่วยกันประมาณนี้คล็อปก็อดห่วงไม่ได้นะครับแล้วก็มีบทความหนึ่งเขาบอกว่า เรื่องราวของการเสริมทัพการใช้เงินมากๆคล็อปบอกว่าเหมือนไม่ใช่คำตอบเลย คือยังไงก็ตามนะครับทีมมันจะต้องเปลี่ยนอยู่ละแต่การใช้เงินตอนนี้คล็อปก็บอกว่าการเสริมทัพซื้อใครตอนนี้ไม่ค่อยดีหรอก นะครับ แต่ดูแนวโน้มลิเวอร์พูลต้องเสริมนะรอดูกันนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับคอแห้งแย่แล้วตอนนี้นะ มาต่อกันเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรวูฟแฮมตันกันนะครับวันนี้วูฟเป็นข่าวกับ พาโบซาราเบียนะครับพาโบซาราเบียคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวสเปนนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกให้กับ แซงต์แชร์แมงและทีมชาติสเปนนะครับจริงๆแล้วนะ ในสื่อเขาบอกว่า นักเตะรายนี้พาโบซาราเบียเนี่ยเป็นนักเตะที่มีต้นสังกัดนะครับอยู่กับ ปารีสแซงต์แชร์แมง ทีนี้ประเด็นคือเขาเติบโตจากอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดนะครับกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยแล้วเกี่ยวอะไรกับทีมในวันนี้นะครับคือวูฟแฮมตันต้องการดึงไปเสิร์ฟนะครับก็แจ้งให้กับแฟนทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมดำเนินการในการต่อสัญญานะครับของแรดฟอร์ดก่อน เขาเรียกกันว่าบางกรณีนะครับตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่สัญญาฉบับใหม่ระยะยาวได้ดำเนินการมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับยังไงแมนยูก็ไม่มีทางพลาดในดีลของแรดฟอร์ดแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับล่าสุดนะครับสเปอร์เตรียมที่จะคุยนะครับรายละเอียดกับเซลติกในการจ่ายเงิน4ล้านยูโรนะครับคือเขาจะให้ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมาคุยกันเลยนะครับเพื่อเซ็นสัญญาให้จบยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแอสตันวิลล่ากันนะครับล่าสุดนะครับแอสตันวิลล่านะครับเตรียมประกันเงินนะครับ18ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในการเซ็นสัญญากับจอห์นดูรันคือเขาให้ความมั่นสัญญาว่ายังไงก็ซื้อไงแต่อะไรก็ตามนะครับเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้นะครับเป็นสัญญาระยะยาวคือเอาง่ายนะ ในการซื้อนักเตะอย่างจอห์นดูรันที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจอห์นดูรันจะต้องตรวจร่างกายในโคลัมเบียนะครับก็แล้วค่อยเดินทางมาทีหลังแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดี๋ยวนะครับเปโดปอโลที่ผมพูดไปแล้วเนาะ ยังเลย ขออีกทีนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของเปโดปอโรกันนะครับล่าสุดนะครับสเปอร์มีการประชุมกับ Sporting Lisbon ในสัปดาห์หน้านี้นะครับเพื่อ เจรจาการลดเงินเดือนนะครับ45ล้านยูโรบวกส่วนเสริมของนักเรียนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ขอไว้นะครับขอไว้ ของเปโดปอโรนะครับเพลินไปแล้วนะพูดนึกถึงนักเรียนเฉยเลยนะครับก็เรื่องราวของดิวปอโรเนี่ยที่แฟนสเปอร์จะได้เนี่ยผมขออนุญาตสรุปเลยนะสเปอร์เนี่ยประชุมกับ Sporting Lisbon นะครับในสัปดาห์นี้ แล้วก็ได้ค่าตัวเลขที่ต้องจ่ายคือ45ล้านยูโร45ล้านยูโรนะแต่ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้สเปอร์เนี่ยเร่งดีลเต็มที่แต่ยังปิดไม่ได้รอดูกันนะครับแต่เดี๋ยวนี้จะปิดได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโมเสสไกรเซโดนี่ผมพูดไปแล้วเนาะผมคงจะข้ามไปเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิคไฮโลมูริตนะครับก็ดูเหมือนว่าในค่ำคืนนี้นะครับสโมสรชัคตาร์โดเนตหลังจากได้เงินจากเชลซีมานะครับก็มีการบริจาคนะครับกลุ่มช่วยเหลืออะไรนะทหารที่เสียชีวิตนะครับก็จะใช้ เกมพรีเมียร์ลีกนี่แหละนะครับคือตอนนี้ชัคตาร์โดเนตเนี่ยตอนนี้ เขาได้เหมือนกับบริจาคเงิน20ล้านปอนด์เลยนะ ในการบรรเทาทุกข์สงครามยูเครนนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ หมดหรือยังเรื่องราวของใครอีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องราวของ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เอริกเทนแฮกนะครับได้อนุญาตให้แอ็กซอลตัวเซเบ้นะครับแอ็กซอลตัวเซเบ้แล้วก็ทอมฮีตันแล้วก็ฟิลโจนอำลาทีมในเดือนมกราคมนี้ได้เลยนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟาคุนโดเพเรสตี้กันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะ ไม่ปล่อยนะครับฟาคุนโดเพเรสตี้ในรูปแบบการยืมตัวนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรื่องราวของเอลังกานี่ผมคงจะยังไม่พูดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดี๋ยววันนี้โอ้โหข่าวเยอะมากเลยครับ ท็อตโบรี่กันของเชลซีนะครับล่าสุดนะครับเชลซีเตรียมแผนแล้วนะครับที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายต่อไปที่เป็นผู้เล่นระดับโลกนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวตอนนี้ตอนเย็นน่าจะรู้ละนะครับ หมดหรือยัง เหลือไม่เยอะมากนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของสโมสร Nottingham Forest นะครับล่าสุดนะครับอนาลดาจูมานะครับกับเบียริวเนี่ยเบียริวไม่ต่อสัญญานะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสทองนะครับในการเซ็นสัญญากับอนาลดาจูมาเนี่ยน่าสนใจมากรอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงฮาลันนะครับเป๊ปมากระตุ้นทีมนะครับให้ฮาลันยิงประตูอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวดีลที่2ดีลที่อะไหรไม่รู้ล่ะแต่เป็นการใช้เงินระดับ100ล้านยูโรที่2นะครับ เชลซีกำลังพิจารณาในการเซ็นสัญญาโมเสสไกรเซโดนะครับโดยจะมีเงินค่าจ่ายอะไรเงี้ยมากมายเลยนะครับก็รอดูกันเนาะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับดีลทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของครอปเหลืองการขายลิเวอร์พูลนะครับการเทคโอเวอร์ใกล้จบแล้วเหมือนกันนะครับก็สรุปข่าวการย้ายทีมรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ